สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมังกรในเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2568 นะครับผมเริ่มเปิดไพ่เลย วันนี้จะเป็นการจับไพ่ใบเดียวนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็บางคนอาจจะรำคาญผมที่ จับ3ใบ4ใบยุ่งยากมากมายวันนี้จับใบเดียวไปเลยแต่ทำนายได้เหมือนกันนะครับผมวันนี้ไพ่ใบนี้คือพื้นดวงชะตาในใบเดียวแล้วก็ดวง เดือนพฤษภาคม เน้นๆเลยอาจจะมีอดีตอนาคตแต่มันจะรวมไปในเน้นเดือนพฤษภา เอาด้วยใบเดียวเนี่ยแหละผมทดลองมาแล้ว ไพ่ใบนี้คือ ถ้าพูดถึงพื้นดวง ตอบได้แม่นยำที่สุดเลยนะคือพื้นดวงเนี่ยคือคุณเห็นไหมอัศวิน คนนี้เดินทางไปยังต่างประเทศ หมายถึงจะบอกว่าราศีมังกรเนี่ย เป็นนักบุกเบิก ชอบบุกเบิกทำอะไรใหญ่ๆเพราะฉะนั้นมองราศีมังกรคุณเห็นว่าเขาเป็นคนเงียบๆไม่ทำอะไรไม่พูดอะไรแต่หยิบชิ้นปลามันยิ้มยิ้มหยิบชิ้นปลามันเป็นคนมั่น เก่งสุดยอด เขาเป็นคนเก่งนะราศีมังกรและเป็นคนมีความคิดแบบโอ้โหทำเสียงดัง เป็นคนมั่นเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเก่งอ่ะเราเรียกว่าเก่ง อันนี้ถ้าเกิดมีเสียงข้างบ้านนี่เจาะอะไรต่างๆนี่ก็ผมขออภัยนะครับผมคือจะไปโวยหลายรอบแล้ว คือเสียงดังมากก็คือจะมีปากเสียงกันหลายรอบนะครับผมคือตอนกินข้าวอะไรให้มีปากเสียงเยอะแยะนะครับผมอันนี้ก็ทนได้นะครับผม คือจะบอกว่า ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า เก่งมีความสามารถสูงแต่ว่าเขาเรียกว่าหงิมหงิมหยิบชิ้นปลามัน คือไม่ใช่เป็นคนกระตกกระตากหรือทำอะไรที่มันไม่ได้เรื่องไร้สาระ คือทำอะไรทุกอย่างเขาต้องมีเหตุผลมั่นใจชัดเจนเขาถึงจะทำ แต่จะบอกว่าเขาเป็นนักบุกเบิก นักบุกเบิกคืออะไรอันนี้หลายคนพอเข้าใจนะแล้วนักบุกเบิกเช่นเขาเป็นคนที่ ชอบทำอะไรท้าทายกับชีวิต เราเรียกสมัยก่อนเนี่ยนักบุกเบิก ในรุ่นของ เจน baby boomer นี่เขาเรียกว่า baby boomer นะไม่รู้เรียกผิดหรือเปล่าเขาเรียกว่าคนนักบุกเบิกก็จะเป็นพวก baby boomer แต่ว่าถ้าเป็นแบบ gen ที่ลดหลั่นลงมาเขาเรียกว่า gen คนสบาย พอเข้าใจไหม gen คนสบายก็คือไม่ได้ เอาเปรียบเทียบตรงๆอ่ะ gen ที่ เป็นนักบุกเบิกเนี่ยก็คือพวก gen ที่ออกไปทำธุรกิจ gen ที่แบบว่าเริ่มทำอะไรบางอย่างด้วยความกล้า แต่จะไม่แสดงออกตรงๆ พวกนี้จะเก่ง เห็นไหมว่าเขาขี่ม้าควบไปยังแดนไกลแต่ข้อเสียคือขี้เบื่อ ขี้เบื่อครับขี้เบื่อหมายถึงว่าเขาเป็นคนขี้เบื่อเขาเป็นคนที่แบบ คล้ายๆเหมือนกับว่าอารมณ์แบบเปลี่ยนแปลงง่าย ต้องตามให้ทันเขาสำหรับราศีมังกรแต่เขาเป็นคนไม่แสดงออกมาตรงๆ ไม่แสดงมาตรงๆนะครับสำหรับราศีมังกรเขาเป็นคนที่แบบขรึมๆเงียบๆแต่เป็นคนฉลาดเพราะพวกไนท์เนี่ย จะฉลาดมีไหวพริบ หมายถึงเป็นคนที่มีไหวพริบ รำคาญ ข้างบ้าน เดี๋ยว อัดคลิปเสร็จนี่ต้องมีปะทะ เดี๋ยวต้องมีปะทะ เจาะทั้งวัน ราศีมังกรเนี่ยต้องมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการที่ ตอนเด็กคุณอาจจะมี การท่องปรัชญาอะไรบางอย่างที่มันแบบผู้ใหญ่เนี่ยร้องว้าว คล้ายๆเหมือนกับว่าผู้ใหญ่จะทึ่งในตัวคุณ ที่แบบว่าคุณมีปรัชญาอะไรบางอย่างตอนโตคุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ ว่าตอนเด็กคุณได้พูดอะไรมาหรือเปล่าเช่นว่าตอนเด็กคุณอาจจะสอนพ่อสอนแม่ว่าบางที พ่อแม่เนี่ยอาจจะทำเรื่องโง่ๆลงไปแต่คุณเป็นคนที่แบบพร่งอะไรที่มันเป็นปรัชญาบางอย่าง มันเหมือนกับมีเซนส์มีอะไรบางอย่างที่ตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยคุณพูดออกไปแล้วพ่อแม่ทึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่คือลักษณะของราศีมังกรเป็นคนที่มีฉลาดมีความรู้มีปัญญาสูง นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือ ส่วนใหญ่คนที่จะกอบกู้ธุรกิจของพ่อแม่ได้หรือบางทีไม่ต้องกอบกู้หรอกคุณไปเริ่มต้นทำของตัวเองขึ้นมาเลย นั่นแหละก็คือราศีมังกร หรือบางทีมาทำธุรกิจของพ่อแม่แล้วรุ่งกว่าเดิม เพราะไพ่ใบนี้เป็นนักบุกเบิกนักทำและอย่างหนึ่งคือบางคนมีดวงจรไปต่างประเทศดวงจรไปที่อื่นที่มันนอกเหนือจาก ในภูมิลำเนาของตัวเองอ่ะก็คือไป ท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำงานด้วยไปผจญภัยนี่คือลักษณะของราศีมังกรนะ นี่คือพื้นดวง พื้นดวงดีนะครับผม แต่ราศีมังกรส่วนใหญ่แล้วถ้าทำอาชีพอะไรทำอาชีพแปลกๆพวกเกี่ยวข้องกับไฟ เข้าใจไหม ไฟนะครับผมไฟพวกเกี่ยวข้องกับ อิเล็กทรอนิกส์ พวกคอมพิวเตอร์พวกเขียนโปรแกรมหรือบางทีก็เป็นพวกที่ทำอะไรที่มันเป็นโรงงานหรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่หรือบางทีเป็นพวกนักอย่างที่ผมพูดตอนแรกนะว่านักบุกเบิกพวกนี้ทำเหมาะมากเพราะพวกนักบุกเบิกพวกทำอะไรขนาดใหญ่พวกทำอะไรที่มันต้องควบคุมคนจำนวนมากพวกที่ต้องริเริ่มความคิดไอเดียต่างๆที่ต้องริเริ่มเนี่ยเหมาะกับราศีมังกร และราศีมังกรจะบอกว่า ส่วนใหญ่ก็มักจะรวย แต่มันจะมีราศีที่รวยที่สุด อีกนะแต่ผมขอจบการทำนายราศีมังกรเพียงแค่นี้ แต่เรามาพูดดวงจรบ้าง ดวงจรในช่วงนี้เดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไร ดวงจรเนี่ย ดวงจรคือ ดวงจรเป็นดวงที่ผมจะบอกว่า ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้ ต้องจรเดินทางไปนู่นเดินทางไปนั่นเดินทางไปนี่ แต่ว่าการเดินทางของคุณเนี่ย ก็ โอเค ได้เดินทางไป ไม่ใช่ว่าเดินทางศูนย์เปล่าแต่เป็นการเดินทางที่ดีและมีประโยชน์ แต่ว่าไอ้ไพ่ใบเนี่ยผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคือเป็นไพ่ของคนขี้เบื่อ เป็นไพ่ของคนที่ต้อง ไปเรียนต่อแต่ว่าความเบื่อมันมีค่อนข้างที่จะ ง่าย พอความเบื่อมันเกิดขึ้นง่ายเนี่ยเลยทำให้ทำอะไรได้ไม่ยาวนาน แต่ว่าช่วงนี้คุณจะมีไอเดียประเจิดประเจ้อนั่นเองแต่ว่าต้องรักษาให้มันพอ ให้มันแบบพยุงไปได้อะไม่งั้นมันจะทำได้ไม่ยาวนานนั่นเอง นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดี ช่วงนี้ในอนาคตต่อจากข้างหน้า อันนี้ผมพูดถึงอดีตก่อนนะ คือเราก็ให้เอาอนาคตนะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าโอเคทีเดียว เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมม้ามันควบมาก็คือมีคนสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่สำหรับราศีมังกร แต่ว่าอดีตก็คือมีคนสนับสนุนผมจบง่ายๆแค่นี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเป็นยังไง อนาคตก็ดี เพราะว่าอนาคตเนี่ยจะก้าวต่อไปข้างหน้า ถ้าคุณไม่เบื่อเสียก่อนนะ ถ้าคุณเบื่อ เช่นคุณมีเป้าหมายที่ว่าจะลดน้ำหนักภายใน 3 เดือน แต่คุณเบื่อซะก่อน ท้อซะก่อน อันนี้สมมติเฉยๆ ไม่รู้คุณจะมีเรื่องอะไรนะ แต่คุณท้อซะก่อน ก็ไม่ไปถึงเป้าหมาย นั่นเองนะครับผม และอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้คือความรักเป็นยังไง ความรักของคุณ คุณเป็นผู้ชายและผู้หญิงเจ้าเสน่ห์ บางคนจะบอกว่าคนนี้ผู้ชายผู้หญิงราศีมังกรคนนี้ ยังไม่คิดถึงเรื่องความรักที่ถึงขั้นแต่งงานก็ได้สำหรับคนวัยรุ่น อาจจะยังดูใจกันไปก่อน หรือบางทีก็ยังแบบยังสนุก ยังชอบการทำงานชอบชีวิตโสด เป็นแบบนี้เลยแหละ แต่คนแต่งงานแล้วไม่ขอพูดถึง ก็ยังทำงานอะไรของเขาไปเรื่อยๆนะ อะไรประมาณนี้นะ แม่ มีมวย ใครที่เดี๋ยว ก็จบไปแล้วนะครับผมใครที่งานดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 หรือจะเป็นดูโหเฮงก็ได้ผมมีไอดีติดต่อช่องทางไลน์ดี tharush256 ถ้าข้อความไลน์ดี tharush256 นะครับผม ไลน์ดี tharush256 หรือจะเป็น Line OA ผมมีช่องทางไลน์ดี tharush256 และ Line OA 2ช่องทางนะครับผมไลน์เป็นลิงก์ไลน์ tharush256 เป็นช่องทางหลัก นะครับผม ก็2ช่องทางไลน์ธารัตเป็นช่องทางหลักนะครับธารัต256ก็เข้าใจกันนะครับผมส่วน Line OA เป็นลิงก์ ไม่รู้เสียงเข้าไปหรือ Line OA เป็นลิงก์นะครับผมเลยเป็นช่องทางสำรองนะมารับได้ไม่จำกัดนะ Line OA แต่ส่วน Line ธารัต256มารับได้จำกัด นะครับผมมันรับได้จำกัด แต่ว่ามันเป็นเพื่อนกันนะ ส่วนใครที่มาดูหมอผมดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนผมดูเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์เต็มที่นะครับผมเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์มีดูลายมือพี่ซีโหงวเฮ้ง3อย่างเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์เต็มที่กันเลยนะครับผมเป็นหมอดูเป็นโค้ชส่วนตัวดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่หมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนส่วนใครที่มาดู ก็ผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหราแห่งประเทศไทยในพระราชินี ประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมไม่ใช่หมอดูแบบกิ๊กก๊อกเถื่อนๆทั่วไปมีประกาศนะครับผมเป็นหมอดูที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับผมใบประกาศชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีการจบการโค้ชสาย Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชที่ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกันใบสายด้าน NLP หรือ Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายนะ พูดหลายรอบนะ ส่วนใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้ลายมือที่ซีของเฮงตัวเลขพบกันตัวเป็นๆแบบสี่อย่างจุใจแบบยาวๆกันเลยนะครับผมหรือจะมา แบบสองแบบแบบลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่ชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดามี VIP แบบธรรมดานะครับผมมาหาผมได้นะครับผม ใครต้องการมาที่สำนักงานก็ผมก็แจ้งไปแล้วมีสองแบบก็คงไม่งงกันเพราะนี่ผมก็พูดละเอียดมากแล้วใครที่มาหาผมก็มาได้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการใครที่ จะเสียง ใครที่จะมา ใครที่ คลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะเป็นกำลังใจด้วยเพื่อว่าคลิปใหม่ๆคลิปดีที่ส่งมาเรื่อยๆพอกดแชร์กด subscribe กดติดตามกดถูกใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ